สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้ก็เป็นคลิปนะครับของวันที่ 24 มกราคม 2565 นะครับ วันนี้ช่างนั้นมีรถเข้าใหม่1คันนะครับ มาทดสอบให้กับ FC ได้ชมกันนะครับ มี FC มารอดูด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น L4708 SP ครับ สภาพสวยเดิมนะครับ ตัวนี้สภาพสวยเดิมมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ ใบมีดดันดิน่าแล้วก็จะเป็นผานพรวนใหม่นะครับของค่ายณัฐแทรกเตอร์เลยนะครับ ตัวนี้ถ้าขายตามสภาพนะครับอยู่ที่ 430,000 บาทนะครับ 430,000 บาท ส่วนปรับสภาพเก็บงานทำสีนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 450,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับราคาชัดเจนนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ผานนะครับใหม่ๆนะช่างน้อยเพิ่งตั้งผานเสร็จเมื่อกี้นะครับ ก็จะทดสอบนะครับ การวางผานไถให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ ระหว่างรอช่างน้อยนะครับ แล้วก็ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวไอ้จุดนี้เราเปลี่ยนให้นะ จุดนี้เราเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็แขนปรับตั้งขวาฮะ อ๋อต้องเปลี่ยนตัวใหม่เนี่ยมันจะขาดละอันนี้ต้องเปลี่ยนตัวใหม่ด้วยนะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับท่อนคลัตช์นะครับ มีการตัดท่อนมาแล้วนะครับ ตัดท่อนมาแล้วนะครับ ใช้งาน 1,748 ชั่วโมงนะครับใหม่ไม่ขึ้น นะครับ แล้วก็ ฝาไฮนะครับ ยังไม่ทันเปิดนะครับ ไม่ทันรื้อนะครับรถแห้งดีนะครับรถแห้งดี นะครับ ดูด้านของเครื่องยนต์นะครับ อันนี้คือรถสภาพเดิมๆนะครับ ถือว่าสวยนะครับ ยังไม่ทันได้ล้างเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 063 นะครับ 3130447 นะครับ ดู mark เครื่องนะครับช่างน้อยเปิดเครื่องหน่อย ดับแล้วก็สตาร์ทใหม่ ไม่ไอนะ เครื่องมีการ run ไว้แล้วนะครับ น้ำ ไม่ดันนะครับ ติดเลย ทีนี้ก็ลองไถนะครับ ให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ ตัวนี้เป็น 47 Special นะครับ เป็น 47 SP นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ก่อนขึ้นมาเป็น L5018 นะครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็น 4 สูบ Direct Injection ครับ พวงมาลัยจะเป็น Power นะครับ 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เป็นรถ 2 เพลานะครับ รุ่น L นะครับ เป็นรถไถนะครับ ตัว พิมพ์นิยมอีกตัวหนึ่งนะครับ ยอดนิยมเลยนะครับ ของคูโบต้าเลยนะครับ รุ่น 47 SP ตัวนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ตัวนี้เราเกาะเป็นผานพรวนใหม่นะครับ ราคา 450,000 บาท คือปรับสภาพนะครับ 430,000 ก็คือตามสภาพนี้เลยนะครับ รถไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ ถือว่าแห้งดีนะครับ ส่วนท่านใดที่อยากทำสีนะครับ ก็อยู่ที่ 450,000 นะครับ คันนี้ไม่ว่าจะเป็นราคา3หรือราคา5นะครับ ก็ได้ผานพรวนใหม่นะครับ ท้ายคลิปก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับรถไถมือสองนะครับ สวยๆจากร้านณัฐนะครับร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ เราทดสอบระบบนะครับให้ได้ชมกันชัดเจนนะครับเฟืองท้ายนะครับเงียบนะครับถือว่าสมบูรณ์เลยนะครับวันนี้ณัฐมารีวิวด้วยตัวเองนะครับอยู่ข้างสนามเลยนะครับดูให้สมบูรณ์ทุกจุดนะครับดูระบบเกียร์นะครับเข้าง่ายนะครับเกียร์ก็เป็น shuttle นะครับเกียร์เข้าข้างพวงมาลัยนะครับตัวนี้นะครับเราสามารถเข้าเกียร์ได้โดยที่ไม่ต้องหยุดจอดรถนะครับสภาพเครื่องสภาพเกียร์นะครับตัวนี้ณัฐให้ถึง 90% นะครับ ดูระบบ four wheel ครับ2 3 4โอเค ถือว่า ระบบใช้งานได้ปกติหางพรวนใหม่นะครับตัดปัญหาเลยครับการได้ผานพรวนใหม่นะครับก็คือการเราไปไถนาเนี่ยเราไม่ต้องไปตั้งยากไม่ต้องไปปรับยากเลยครับเป็นผานใหม่เป็นของใหม่นะครับผานของ NSP นะครับหรือผานของณัฐแทรกเตอร์เรานะครับก็จะเป็นผานคลัตช์ท้ายลูกปืนนะครับแล้วก็จะเข้าลึกครับผานใหม่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูว่าลูกค้านะครับ จากนครพนมจะจบหรือเปล่านะครับเผื่อไม่จบแล้วก็ ทดสอบรีวิวไปด้วยบางคนก็มาชมเฉยๆนะครับมาชมรถนะครับอันนี้เป็นคลัตช์ท้ายลูกปืนนะครับ แน่นหนา นะครับแน่นหนานะครับหัวอัจจรบีนะครับผาน NSP นะครับสลักนะครับใหญ่นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้
คันโซเอาวาง
คันโซคางครับ
ครับไปผ่านหนาเขาก็เลย
ครับก็ประมาณนี้นะครับ ท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดปุ่มติดตามด้วยนะครับตัวนี้เป็น 4708 SP นะครับลูกปืนล้อหน้าก็มีหลวมบ้างนะครับเช็คแล้วเรียบร้อยนะครับ มีหลวมบ้างนิดหน่อยนะครับก็ถือว่าแห้งนะครับ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ นะครับมีหลวมบ้างนะครับ 430,000 ตามสภาพนะครับ 450,000 คือเก็บงานนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ 4708 SP นะครับรถเครื่องยนต์4สูบนะครับ47แรงม้าตัวนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของหรืออยากเข้ามาดูรถเหมือนกับลูกค้าที่กำลังชมอยู่นี้ก็มาดูรถจริงได้นะครับมาทดสอบได้นะครับเรายังมีทั้ง35 อิสกิ M 5000 นะครับ36คันโค้ง34แรงแล้วก็32แรงนะครับไว้รอลูกค้านะครับวันนี้จะมี L5018 กับ36แรงเข้ามาอีก1คันนะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณในการติดตามและรับชมครับ